ท่านผู้ฟังที่เคารพรักคะมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะค่ะสำนักงานจัดหางานจังหวัดจันทบุรีก็แจ้งรับสมัครคนหางานไปทำงานในประเทศบรูไนนะคะกรมการจัดหางานร่วมกับสำนักงานแรงงานในประเทศบรูไนเปิดรับสมัครคนหางานไปทำงานกับนายจ้างบริษัท King Size ประกอบกิจการอู่ซ่อมรถยนต์และจำหน่ายอะไหล่รถยนต์นะคะโดยเปิดรับสมัครในระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ถึง 15 มกราคม 2568 ตำแหน่งช่างตั้งศูนย์ล้อรถยนต์จำนวน 1 อัตรา อัตราค่าจ้าง 800 ดอลลาร์บรูไนต่อเดือนนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 20,220 บาทค่ะ คุณสมบัติเป็นเพศชายอายุ 25-40 ปีบริบูรณ์ มีประสบการณ์การทำงาน 5 ปีขึ้นไป สามารถทำการตั้งศูนย์ถ่วงล้อและยางรถยนต์ได้ สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้นะคะ ค่ะท่านใดสนใจก็ติดต่อไปได้นะคะค่ะที่ สำนักงานจัดหางานจังหวัดจันทบุรีค่ะ